สอนรุ่นพี่เปิดพอร์ตหุ้นให้ได้อย่างนี้ทำยังไงไปดูกันครับ สิ่งที่เราจะใช้กันนะครับ ก็จะมีบัตรประชาชนแล้วก็มือถือเครื่องนึงนะครับ มือถือเนี่ยเราก็เข้า Google ไปเลยครับ พิมพ์ว่า Finansia เลยครับ แล้วก็ search เข้าไปเลยครับผม มันก็จะขึ้นมาเว็บแรกเนาะเราก็ไปที่คำว่าเปิดบัญชีออนไลน์ แล้วก็เลื่อนลงมาครับผมมันจะมีตัวส้มๆเขียนคำว่าเปิดบัญชีออนไลน์ครับคลิกเข้าไปเลยครับ โอเค ตรงนี้เขาจะให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะก็เลื่อนลงมากรอกได้เลยครับ จะเป็นพวกชื่ออะไรเงี้ย ชื่ออีเมลเบอร์โทรนะครับผมโอเคพอกรอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกถัดไปได้เลยครับ ถัดไปกรอกต่อไปเลยครับ พวกวันเดือนปีเกิดอะไรพวกนี้ฮะเลขบัตรประจำตัวประชาชน จะมีให้กรอกบัตรประชาชนด้วยนะครับ ก็เป็นเลขข้างหลังบัตรเนาะก็กรอกตามเลขที่เขาระบุได้เลยครับกรอกที่อยู่ต่อเลยครับผมครับก็จะมีให้กรอกบัญชีนะครับ เวลาแบบถอนเงินหรือรับเงินปันผลอะไรเงี้ยนะก็หลายคนอาจจะงงนะครับ ธนาคารก็กรอกปกติเลย แต่ว่าชื่อสาขาเนี่ยคือเขาจะบอกตรงนี้นะครับ ในหน้าเนี่ยครับว่าเป็นสาขาอะไรแล้วก็กรอกไปตามนี้เลยนะครับผมเมื่อกรอกเสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับก็จะให้ทำแบบประเมินนะครับ ก็คลิกตรงปุ่มส้มๆเลยครับผมว่าจะมีไม่กี่ข้อแล้วครับ5-6 ข้ออะไรเงี้ยก็ตามประเมินตามจริงเลยเนาะหลังจากทำแบบประเมินเสร็จนะครับเขาก็จะมีบอกคะแนนครับว่าได้คะแนนเท่าไหร่แล้วเราเป็นนักลงทุนประเภทไหน รับความเสี่ยงได้มากแค่ไหนนะครับ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็เขาถามว่าอะไรอะเกี่ยวกับสหรัฐเนาะเราไม่ใช่คนสหรัฐก็ไม่ใช่ไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ยืนยันไหมครับผมข้าพเจ้ายอมรับไปก็กดตกลงไปนะครับผม แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ อันนี้ก็จะให้ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เพื่อจะเข้า OTP ไปเดี๋ยวโอเค Finansia เขาจะส่งข้อความมานะครับ ก็ OTP มาแล้วก็กรอกเลยครับผมแล้วก็ยืนยันอีเมลของท่านด้วย อาจจะต้องเข้าเมลหรือเปล่า โอเคครับ ทาง Finansia เขาก็ส่งเมลมาแล้วนะครับ เพื่อให้ยืนยันเนาะพี่ป้อกดปุ่มกลางได้เลยครับ ยืนยันอีเมล ต่อไปเราจะมายืนยันตัวตนด้วย NDID นะครับผมก็คือจะใช้แอปธนาคารในการช่วยยืนยันตัวตนเราตกลงไปครับผม กด ยอมรับอะไรไปแล้วก็กดตกลงไปเลยครับโอเคครับผมมาถึงหน้านี้นะเราก็อ่านอะไรรายละเอียดเข้าไปนะครับ แล้วก็ติ๊กไปแล้วก็กดยืนยันเลยครับ เขาจะบอกว่าท่านยังไม่มีไอ้ NDID นะฮะก็เราต้องไปสมัครก่อนครับ ของพี่ป้อจะใช้แอปธนาคารไหนนะ K Bank ใช่ไหมก็กด K Bank ไปครับ แล้วก็กดยืนยันครับ เข้ามาที่แอป K Plus ของเรานะครับ แล้วก็ไปแจ้งเตือนเลยครับพี่ป้อครับ มันจะมีลงทะเบียน NDID ให้นะ ก็คลิกเข้าไปเลยฮะ แล้วก็กดลงทะเบียนเลย ก็กดลงทะเบียนอีกรอบครับ แล้วก็เลื่อน KBank เขาให้ไปยืนยันตัวตนหน้าตู้ ATM นะครับ ที่มีสัญลักษณ์ K-Check ID นะ คือต้องเอาบัตรประชาชนเนี่ยไปเสียบที่ตรงช่อง K-Check ID นะครับผม มาถึงก็กดปุ่มยืนยันตัวตนก่อนเลยครับผม แล้วก็เสียบบัตรประชาชนเข้าไปได้เลย แล้วก็กดปุ่มใช่ทำรายการต่อครับ รอสักพักเนี่ยก็ให้ดึงบัตรประชาชนออกได้เลยนะ แล้วก็กดยืนยันครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย เมื่อกี้ไปยืนยันตัวตนที่หน้าตู้ ATM มาแล้ว โอเค มาไปที่แจ้งเตือนเลยครับ เข้าใหม่นะครับผม NDID แล้วก็คลิกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะ ก็เลื่อนลงมาครับ กดยอมรับครับ ทีนี้ถ้าได้แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะ การพิสูจน์และยืนยันตัวตนก็ยืนยันเลยครับ ยินยอม ก็จะต้อง เตรียมสแกนใบหน้านะ สแกนใบหน้าสำเร็จโอเคครับ กดปุ่มเขียวเลยครับดำเนินการต่อ ได้ไหม
ได้แล้วครับ
โอเค ก็จะขึ้นอะไรข้อมูลอะไรพวกนี้ทั่วไปเนาะก็กดยืนยันได้เลยครับ ได้ไหมสำเร็จแล้วครับผมหมดงานลงทะเบียน NDID ใบสมัครของท่านได้รับการยืนยันเพื่อดำเนินการแล้ว ก็น่าจะได้แล้วปะ
อืม
ต้องไงต่อวะ <laughs> ยังไงต่อ แล้วสแกนรอบ2นี่คือยังไงเหรอครับ ก็คือ NDID ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ตัวคำขอยังอยู่ไหมคะ
อ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ โอเคสแกนใบหน้าสำเร็จแล้ว
ยังอยู่นะคะถ้างั้นเดี๋ยวทำการดำเนิน
โอเค
แล้วกดส่งข้อมูลนะคะ
ได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผมต้องกลับไปหน้าเว็บ Finansia ไหมครับ
ค่ะตอนนี้ ไม่ต้องค่ะ ตรงนี้ตัวหน้าแอปอะค่ะ เขาขึ้นว่าอะไรคะ หลังจากที่ส่งข้อมูลแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวขอแจ้งเตือนใหม่อีกรอบนะครับ
กดแจ้งเตือนใหม่มันก็
เหมือนตอนนี้ยังไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ อันนี้ต้องทำอะไรต่อไหมครับ หลังจาก NDID อะไรแล้ว
อ่า ไม่ต้องค่ะ อันนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เจ้าที่
อ๋อเหมือนมีเมล
อ๋อมีเมลแล้วครับ
ตรวจสอบอะค่ะตอนนี้
โอเคครับผมหลังจากยืนยันสแกนใบหน้ารอบที่2นะครับ ก็มีเมลจาก Finansia ครับ เข้ามาครับ ผมก็จะมีรหัสผู้ใช้งานกับรหัสผ่านชั่วคราว อันนี้เนี่ยเดี๋ยว ให้ดูได้เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปแก้อีกที โอเคงั้นคัดลอกรหัสผ่านไว้แล้วเดี๋ยวน้องช่วยจำ813090 อันนี้พี่ป้อก็คัดลอกไป 813090 เข้าไปที่เว็บเลยครับผม ตรงนี้นะครับ เล็กหน่อย 813090 พิมพ์มาเลยครับ ส่วน password ก็วางได้เลยที่ Copy มาเมื่อกี้ แล้วก็ ลองกด submit เลย ส่งไปได้ ยืนยันตัวตนผ่าน SMS อาจจะต้อง SMS OTP อีกรอบ โอเค เดี๋ยวรอ ข้อความเข้านะครับ เข้ามาแล้ว ก็062648นะครับ062648 โอเค ก็กดยืนยันเลย เปลี่ยนแปลงรหัสผ่านทีนี้ให้พี่ป้อตั้งรหัสผ่าน
ครับ
โอเค พี่ป้อ ตั้งรหัสผ่านใหม่แล้วเนาะทีนี้ต้องพินต้องสร้างพินครับรู้สึกจะ6ตัวนะเป็นตัวเลขอย่างเดียวโอเคเมื่อกรอกรหัสผ่านกับพินเสร็จแล้วก็ยืนยันเลยครับผม เปลี่ยนแปลงรหัส ท่านได้ทำการเรียบร้อยแล้วโอเคครับผมต่อมาพี่ป้อก็เข้าสตรีมมิ่งเลือกโบรกเกอร์นะครับที่เรามีนะครับเราเมื่อกี้พี่ป้อสมัครของ Finansia เนาะก็นี่โอเคเลือก Finansia ตรงนี้เนาะแล้วก็ username ครับที่อีเมลเขาบอกเมื่อกี้ครับ
813ใช่ไหม
813090ใช่ไหม
ครับผม
แสดงว่าเข้าได้แล้วก็เลื่อนมาได้กดเลยครับกดตกลงอันนี้คือได้แล้วครับผม อันนี้ก็กดไป continue ไปครับ กดโอเคไปเลยครับ อันนี้กด later ไปทีหลังแล้วกันพวกมือ
ว้ายกดอะไรเข้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะโอเค ทีนี้ครับได้แล้วครับ พอร์ตสำเร็จเสร็จสิ้นก็คือหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะ portfolio อ่ะเราก็มาดูตรงนี้ได้เนี่ย มันจะก็คือพอร์ตเราเนาะ โอเค มันก็หน้าตาประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก สมมุติอยากจะดูหุ้นอะไรก็ไปกด ได้เลยกด อะไรเงี้ยกดหุ้นใน SET 50 SET 50เนี่ยก็จะมีหุ้นมาให้เราดูแล้ว สมมุติเราอยากดูหุ้น AOT เราก็มาดู quote เนี่ยราคา AOT ประมาณนี้นะครับ โอเค จบครับ เป็นไงบ้างครับ มีพอร์ตหุ้นครั้งแรกในชีวิตครับ
ยุ่งยากดีครับผม
ยุ่งยากตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหมครับที่ได้มีพอร์ตหุ้น
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วลกลกด้วย